Mä menen kaupan. สวัสดีค่ะ อีไปหา อีไปร้านค้า
Yksi, kaksi, kolme, neljä,
ไหนอะ กลับไปไหนอะ
Mä tarvitsen viisi lautaa.
อีไปร้านค้า สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนเพื่อน ทางเตเมืองไทยและทางเตในฟินแลนด์ เราตายฮะมิตา
Polttopuita varaa. Meillä on
Joo, mä tiesin.
Puuvarasto, niin pitää
Joo, mä laittaa video nyt. <laughs> Mä laittaa YouTube. <laughs> ปีไปซื้อ ไปร้านกาซื้อโน่นซื้อนี่กันพี่น้องเอ้ยอ้าวน้อยอ่ะคุณเอาไว้ไหมโอ้ยลืมใช่ลืมพี่น้องเอ้ยลืมแจ้ ไปซื้อกล้องแล้วพี่น้องก็หายร้อนพี่ว่าพี่พอร้อนตึงเปลี่ยเดดนี่ตั้งแต่นี่เดดปันนี้เปลี่ยเมืองไทยขนาดไหนพี่น้อง ต้องเปลี่ยแรงกว่านี้พี่น้องเอ้ย
Syömään ja löivät ovet kiinni.
เออ
Avaimet autossa ja ovet.
เดี๋ยว
Niinkin se kertoi eilen.
ไปไหนไป ไปให้แม่ออกกล้องกับเราสักนิดพี่น้อง ไม่ เออ คุณชายไม่รู้โทษของฉันจะแหละลาวไหม ไอ้นั่นเดี๋ยวไรนี่วันนี้กูเสื้อก่อน ไปลาดกันพี่น้องเอ้ย ชีวิตในฟินแลนด์พี่น้องเอ้ย อยู่ปะเนี่ยชีวิตในฟินแลนด์เดี๋ยวนี้ ก็ได้ ตั้งในนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพี่ตั้งให้ฉับก่อน ไอ้อย่าผมโอ้ได้เลยโอ้ตัวตีพี่น้องให้ ออก YouTube กำไม่พอเลย โอ้ยยาลังกะแล้ววิดีโอชัดไม่ยาวโลดยากแล้ว
กด
นายเอากดผักตรงไหน สวัสดีค่ะพี่น้อง ตั้ง ไทยตั้งพี่น้องในไทยพี่น้องทั่วโลกพี่น้อง แต่ในไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่าเล่นใต้เราคนใต้ เล่าใต้ในฟินแลนด์นะชีวิตเล่าใต้ในฟินแลนด์นะควักเนื้อควักตัวด้วยนะพี่น้องนะ สาวใต้ในฟินแลนด์เพจใหม่นะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย ตอนนี้พี่กำลังขับรถนะคะไปซื้อของชีวิตในฟินแลนด์ก็แบบนี้แหละค่ะ เที่ยงถ้าอากาศอย่างเงี้ยร้อนๆนะคะพวกพี่ก็จะแบบเพลียแดดจะนอน แล้วก็ตื่นจากนอนนี้จะไปหาซื้อของนะคะออกจากบ้าน เออ บอกปีก็เก้าปีอันคิดว่าอีไปเก็บผลไม้ในป่าพี่น้อง แล้วก็แต่ว่าเด้ ปีนี้แดดมันแรงพี่น้องได้ข่าวว่าลูกบลูเบอร์รี่แต่อยู่ในป่านั้นมันเหี่ยวเฉาเบาเร็ว คือ มันไม่ดีเลยพี่น้องเก็บไม่ได้ ซึ่งกะนี่ก็ลงใจไว้ไม่ได้เก็บแล้วมึงกันนั้น ต้องโกย ไม่รู้ปันหรือพี่น้องก็บอก ไว้ไปเก็บว่างๆไงไปเก็บก็มั่งปลอเปียนไปเก็บอันนี้ไม่เคยไปช่วยเพื่อนเก็บ แต่ว่าก็ไม่เคยเก็บเอาจริงเอาจังที่พี่น้อง ซึ่งปีนี้ว่าอีลงไปเก็บเล่ ซึ่งไม่รู้อีบัดหรือพี่น้อง ใครเห็นดูพี่น้องเมืองไทยเดเมืองไทยพี่น้องเพื่อนพี่น้องเราไว้ยาลังกา ลำบากกันเศรษฐกิจไม่ดีแต่นี่ก็เศรษฐไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีตัวลูกพี่น้องแต่ว่า อย่างว่าค่าเงินมันก็แตกต่างกันนะพี่น้องนะก็ให้พี่น้องในเมืองไทย ทุกคนนะพ้นมาพ้นโควิดเร็วๆนะพี่น้องเอ้ยได้แต่หวังนะ เพราะว่าบ้านเราวันนาสวัสดิการมันนั้นมันแทบไม่มีเลยวันนั้นเนี่ยนะ จากโม่พี่น้องๆนี่เดอยู่เมืองนอกนะเป็นห่วงกับพี่น้องที่เมืองไทย ว่าได้ปีเล็กว่า โอ้ยพี่น้องที่เมืองไทยได้แต่ภาวนาขอให้พ้นวิกฤตโควิด แต่จริงงานวิกฤตโควิดพี่น้องมันมีผลทั่วโลกแต่ว่า ต่างประเทศอย่างว่าเนี่ยมันมีสวัสดิการให้มั่ง แต่ว่าที่เมืองไทยอันเขาก็มีสวัสดิการให้มั่งเหมือนกับโควิดเดี๋ยวแจกกันแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกคน แต่นี่ก็คือกา พูดถึงกาไม่ใช่ได้ทุกคนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ได้ทุกคนเหมือนกันแต่นี่ก็พี่น้องจริง แต่นี่ก็โควิดระบาดก็ไม่ใช่ได้ทุกคนเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าคนไทยเราวันมันลืม ไม่ใช่ปีว่าหรือนะพี่น้องนะคนไทยเราลืมว่า โควิดนั่นคือแต่ต่างประเทศก็ไม่ใช่ได้ทุกคนเหมือนกันแล้วแต่กรณีแต่ได้ ไม่ถึงว่าเมื่อปีนี้ตกงาน เอาพี่เคยทำงานมาก่อนพี่เคยทำประกันสังคมไหมนี่มันเติมธรรมดาพี่น้องนะ ถ้าเราไม่ได้งานทำอยู่ในเวลาที่ว่าเขากาไว้นะประมาณ2 ปีกว่านะตรงในเวลานี้หลังจากตรงงานนั้นพี่จะง่ายเงินสวัสดิการไม่จ่ายเงินโควิดเลยนะพี่น้องนะไม่จ่ายเงินแต่เขาแจกโควิด ไอ้นี่คือเงินสวัสดิการของการทำงานของเราถ้ามันเราก็คือ ประกันสังคม ไอ้นี่พี่เล็กไม่เกี้ยวนะพี่น้องนะเล็กไม่เวอร์ไม่ว่างที่เขาว่า มีโควิดระบาดที่เมืองนอกก็แจกตังค์นั่น ก็ให้เหมือนกันเหมือนกับว่าโง่ลานขายเลยปะนันแน่นองนะโง่เป็นคนมีลานมีธุรกิจแต่ว่ากระทบ ต่อ ธุรกิจนั้นเขาก็ให้แต่ว่าเขาไม่ได้มากพี่น้องเออเสียพันนะ เสีย5,000นะเสีย5,000 บาทเล่าวันไม่ใจได้มากนะพี่น้องมาบาทบ้านเล่ากัน ซึ่งนี่เราเพียวความเป็นจริงมาเล่นพี่น้องเออเราไม่ใจว่าเป็นสลงเออว่าสลิมเออว่าเป็นเสื้อแดง ก็คือว่า นายกตานักปันตีคนปัจจุบันนั่นพี่น้องเออพี่กะคือกะไม่กกไม่ แกบริหารประเทศไม่เป็นไม่ใช่ว่าปลื้อนะฉันก็ไม่ได้ไปว่าไล่แก เนี่ยในจบปบช้ำแต่ว่าแกสมควรจะออกไปนะ ไอ้คนมา เราไม่ใจเป็นสลิมแล้วเราก็ไม่ใจเป็นเสื้อแดงพี่น้องเออคือเรา เป็นคนแต่ว่าเอ็นตรงไปตรงมาเอ็น อยากให้ประเทศไทยพัฒนาเจริญไปในทางที่ดีอยากให้มีคนดีๆมาบริหารบ้านเมืองแต่ไม่ใจตักสินเหมือนกันพี่น้องเออ เมื่อบ้านเราคนดีก็ลุยไปพี่น้องไม่ใจสิ้นคนดีเมืองไทยเรานี่ คนดีจังงูพี่น้องเออ ก้าวแต่ว่า คนดีก็คืออยู่ยากเหมือนกันพี่น้อง ไม่ว่าแต่ไหนคนดีอยู่ยากพี่น้องเออคนในอยู่วันสมัยนี้พี่น้องเออพี่ไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้นะ คนดีอยู่ยากพี่น้องเออ คน ไม่ดีมันรวมตัวกันมันมากว่าคนดีพี่น้อง ไอ้โม่พี่อยู่นอกกันไม่มีผลกระทบกับเลยแต่เพราะว่าเตนี่อันส่วนมากัน แต่คนเตนี่เขาอย่างซื่อสัตย์ก็เป็นคนดีเนาะก็เป็นคนดี พวกซื่อสัตย์พวกปีมาอยู่นี่ก็คือได้ซึมซับ กันแต่ว่าเขาเป็นคนดีของเขาความซื่อสัตย์นะ นั่นแหละพี่น้องเออก็เห็นดูพี่น้องเมืองไทย พี่ไอ้เตนี่ก็ไม่ใจว่าอีได้ดีอะไรมากมายพี่น้องก็แต่ว่าข่าวก็ว่าขาเงินมันแพงว่าแต่ถ้าแต่ใจอยู่ในนี่ก็กลางเท้ากันเนี่ย เมื่อนี้ไม่พอเหมือนกันพี่น้องเออแต่ว่าเราจ่ายแบบว่าไม่ประหยัดอันนี้แล่งกันความจริงเราจ่ายไม่รู้เรื่องเราจ่ายไม่รู้ตัวเราจ่ายไม่รู้ต้านา เราก็จะเดือดร้อนเมื่อปีนก็คือตอนนี้ยังไม่เดือดร้อนที่อย่างว่าเนี่ยพี่ก็ไม่ใจได้ดีไม่ใจว่าได้สวัสดิการอะไรมากเกินก็ได้เงินแม่ไม้ก็ผมมาช่วยจะมากับได้เงินว่างงานมันได้ร่วมกันพี่น้องเออ ก็มันดีว่าคนอื่น ก็คือเขาได้เงินแต่ว่าไอ้นั่นอย่างเดียวบางคนนั้น ซึ่งคนไหนได้ทำงานไม่ตามกาเกณฑ์ก็ไม่ใจได้พี่น้องเออเงินว่างงานนั้น เขากล้าเหมือนกันว่าหลังจากทำประกันสังคมนี้ไป กี่เดือนตอบเข้ากลุ่มโครงพี่น้องผู้พี่ทำงานมานานเดี๋ยวเรื่องมานั้น ว่ากันไปพี่น้องเออ นี่อันพี่ขับรถไปนู่นเลย ไปซื้อของ ที่ร้านไทย พาพี่น้องไปเที่ยวร้านไทย ไปเจอกล้องไปเจอ กับข้าวนี่แหละแล้วก็ ไปห้างสักเดียวตา ชีวิตในฟินแลนด์พี่น้องมีคนไทยในฟินแลนด์ เอ็นติดข้างว่าไม่ได้ว่าชีวิตเลิศลู่ไอ้ร้อยพี่น้องคนมาอยู่แต่นี่ส่วนมากไม่เลิศไม่รู้ชีวิต เพราะว่าแต่นี่เป็นเมืองสัมมัตตาเป็นประเทศสัมมัตตาพี่น้อง ไม่ได้ประเทศที่เลิศลู่ประเทศแต่ว่าอยู่ลมเย็นเป็นสุข คือว่า กาวาอีเลิศอีลู่มันครับมันน่ายากพี่น้องนะก็หลุดลือคือหลุดเลิศลู่คือคน เตรวยเท่ารวยยังเท่านั้น แต่คนแต่นี่แต่รวยก็มีพี่น้องแต่เขาก็ไม่ได้เลือดลู่อะไรใจชีวิตธรรมดาติดๆพี่น้อง ไอ้เมื่อปีนี้ก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยเลยพี่น้อง ถ้าแต่ว่าเป็นคนเป็นคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่า อาจจะว่าอยู่ดีบอกคนใจดีแค่นั้นเองพี่น้องไอ้อื่นนั้นไม่ใจว่า ไอ้เลยนะแต่ก็เขาไม่ให้แลกกับต้มตัวเองนะแต่เราว่าไม่รวยก็ไม่ได้มันก็ว่ากับพูดมันเจงตัวเองพี่น้อง เราก็แต่ว่าอีว่าเรารวยก็ไม่ได้มันมัดที่ปากพี่น้องมึงไม่ใจเราโลอยู่นี่ว่าเรายังเกลียดน้อย เล่ตักสิ้นมันโกงประเทศอะไรไม่เล่นไม่เล่น <laughs> หมดหลักตักสิ้นนะไม่ได้ เขารวยเท่าดอยนะเขายังไม่ว่าเขารวยไอ้เราเนี่ย ยังไงเลยเราไปน้องอีว่าตัวเองรวยมันน่าปันที่ปากว่านี่ พอได้กินพอได้อยู่ไปพี่น้องแต่ว่าเอง นี่ก็ว่ามันกากาเหมือนกันแต่ว่าเราได้เงินสวัสดิการตรงนี้นะไอ้เงินประกันแต่ว่าสังคมมันบ้านเราที่เราทำงานนั่นพี่น้อง มันได้เงินประกันสังคมมันแหละแต่ว่ามันได้ต่างกันเพราะการเงินเดี๋ยวนี้มันแพงกว่าแต่ว่านี้ ก็มันไม่ใจได้กินตลอดชีวิตนะพี่นางน้องนะเงินประกันสังคมเนียน ก็กาให้ประมาณ2 ปีกว่านี่พี่น้องถ้าเราจ่ายเม็ดก็คือหมด หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนี่พี่น้อง คือบางทีก็ไม่ใจอีหวาคนแต่อยู่เมืองนอกก็ พูดความจริงคือ ความจริงสัก50% ได้ไหมวะ ที่เขาว่าเมืองนอก มีโควิดก็แจกต่างง่ายต่างกัน ก็แจกง่ายจริงอะไรแต่ไม่ใจให้ทุกคนพี่น้อง ไอ้โม่แต่ทำธุรกิจ แม่ว่า มีผลกระทบกับธุรกิจนั้นมันเป็นร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆแต่ไม่ใจให้มาก พอกันแล้วก็บ้านเราวันเดียวเป็นเงินไทยเรียกก็ที่4-5,000 บาทแบบนั้นเนี่ย 5,000 บาทเนี่ย นี่พี่มาแลงเรื่องจริงให้ฟัง แต่ว่าพี่ไม่เคยได้นะ ไม่ได้เงิน เดี๋ยวโควิดระบาดไม่เคยได้ทีพี่น้องเออ ไม่ใช่ปาโย เขาก็ไม่ได้แจก นี่เป็นประเทศแต่ว่าใน อะไรอะ หนึ่งในประเทศแต่สแกนดิเนเวียนะ นี่ประเทศฟินแลนด์ พี่น้องเออ แต่ดูแลประชาชนก็ดี ก็ดูแลประชาชนก็ดีก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ก็ไม่มีเหตุผล แต่ว่าอีเอาเงินมาดูแลเราไว้บายเกิดไม่ใช่ แต่ว่าสวัสดิการ แต่ว่าไอ้ไรๆ ของเราอัน เราก็ได้ มันก็ดีว่าเมืองไทยแหละพี่น้องเออ อันนี้พี่แหลงเป็นกลาง แหลงเรื่องจริง ว่ากันไป ทำงานก็คือเงินเดือนก็คือกา มันก็ดีว่าอยู่แล้วใช่ไหมพี่น้อง เรากาเงินแต่นี่มันกาแพงว่าบ้านเรา แต่ถ้าใช้จ่ายที่นี่อันพี่น้องเออ ก็คือเราก็ต้องประหยัดนะ ต่ออีได้เหลือเบี้ยเหลือตังค์พี่น้อง บางคนไม่ใช่เหลือปึ๊ดนี่ เหมือนกัน เหมือนฉันนี่ เมื่อก่อนทำงานเป็นปีก็ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวแล้งนะ เราก็ส่งลูกส่งหลานเต้าให้เรียน ถ้าไม่นี่พอลูกเรียนจบ ถึงแม้ว่าได้แค่เบี้ย ไม่ว่างนี่ไม่บายอยู่ กินเงินไหนเนี่ย เงินประกันสังคมพี่น้อง ว่ากันไปพี่น้องเออ อยู่ที่ไหนๆ เราก็ต้องรู้จักตัว ต้องรู้จักเก็บตัว เช่นว่าเรารู้จักเก็บ รู้จักออม เราไม่หลงตัวเอง เราไม่ลืม เราจะพอได้อยู่ พอได้กินพี่น้องเออ ถ้าเราไม่รู้จักเก็บ เราก็ไม่เหลือพี่น้องเออ พี่ก็ไม่ใช่ว่าไอ้มีอะไรมากมาย แหลงกันให้ฟังเรื่องความเป็นจริง มันดีอย่างว่าที่นี่อัน ถ้าว่าเรายังทำงานโลด อันเราแข็งแรงอันก็รับฟรี 50 ก็เอา อยู่ในช่วงทำงาน วัยทำงาน ยังไม่เกษียณทีไปรับ ไปทำ สมัครงานที่ไหน ถ้าว่าหน้าที่ทำการทำงานก็ว่างอันก็เอาพี่น้องเออ บ้านเราวัน 35 นี่ หลังจาก 35 ไปสมัครล้างชามก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เอาแล้ว มันแตกต่างกันแบบนี้แหละ คนที่นี่เป็นคนแต่ว่าประเทศที่สงบสุข ก็ไม่ค่อยประท้วงไงเลยพี่น้องเออ ถ้าเขาประท้วงก็ประท้วงเรียบร้อย ก็ไม่ใช่ขว้างขวดเอาปืนไปเที่ยวด่าแม่หม้าย ก็ไปอยู่เรียบร้อย คนที่นี่มีระเบียบพี่น้องเออ ก็ประท้วงกัน ก็ประท้วงเหมือนกัน เวลามีไอ้เลยอัน ก็จะนัดกันไปเดิน แต่ว่าอันเนี่ยไม่ใช่ไปพร้อมกันนะ คนไหน ช่วงไหนคนไหนไม่ว่าง คนไหนเวลางานเขาก็ทำงาน ไอ้คนแต่ว่า ตอนนี้วันหยุดของเธอไป วันนั้นเนี่ยต่อเช้า วันหยุดของฉัน ฉันค่อยไป วันนั้นเนี่ย ทีนี้ไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่เราไปเต็มถนน หยุดงานหยุดช่อง ไปแสดงการประท้วงความรุนแรง อันนี้ไม่มีพี่น้องเออ ฉันมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ไม่รุนแรงแค่นี้ ฉันอยู่ได้ ว่ากันไปพี่น้องเออ ลงคลิปไอ้นั่นอธิบาย ไอ้ความที่ว่าความแท้จริงกันนะก็แท้จริงแต่อยู่เมืองนอกพี่น้องเออมันก็ไม่ได้ช่วยรู้ไอ้ได้มากมายแต่ว่าก็คือมันก็ดีคือมันเป็นแต่ประเทศลมลื่น มันไม่ร้อนเกินเนี่ยมันร้อนนะในนี่ป่านนี้ก็จัดร้อนนี่จะไปอยู่เมืองไทยร้อนขนาดไหนแต่ว่าก็คือมันร้อนน้อยว่าบ้านเราพี่น้องเออ เอานั่นเองบ้านเมืองก็สงบสุขฉันมาอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้เท่ากับหลักษาจิตใจฉันเป็นคนจิตแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจิตใจแต่ว่า อี ปกติเท่าใดอีว่าบ้าก็ไม่บ้า <laughs> มาอยู่บ้านเมืองนี้คือ ธรรมชาติมันหลักษาเราพี่น้องเออหลักษาทุกอย่าง แล้วก็ เราซึมซับสิ่งที่ดีงามของประเทศนี่ที่เราเข้ามาอยู่คือมันก็ได้รับผลนะพี่น้องนะว่าเราไปอยู่ที่ไหนสิ่งแวดล้อมมันคือ ไอ้นั่นเราเยอะ คือบางทีก็ทำลายถ้าเราไปอยู่ในที่ไม่ดี เช่นว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีมีแต่คนฆ่าฟันคนใจความรุนแรง เราก็จิตใจไม่ดีเราก็กลายเป็นคนเทวา มันเกลือเป็นคนเทวาหยาบคายเป็นคนเทวาไอ้นั่นเทวาถ้าเรามาอยู่ในเทวาลมลืนบ้านเมืองอยู่เป็นทุกข์เราก็จะเป็นคนเปลี่ยนไปอีกแบบนึงพะนะพี่น้องเป็นคนใจเย็นขึ้นเป็นคนไม่ใจร้อนขึ้นตามกับเราหลักษาตัวพี่น้องหลักษาจิตใจกันเรามาเรียนรู้อยู่ในหมู่แต่ว่าผู้คนแต่ว่าก็เป็นคนดีเราก็กลับกลายเป็นคนดีกันพี่น้อง มามีตึงแล้ว ว่ากันไปตึงลานกากับลานต้อยนี่พี่น้องแต่มันมีเกือบครบทุกอย่างนะพี่น้องนะ เดี๋ยว ไปกันพี่น้องเออ ไปลานไปเละไปเล่ในลาน เอาไปน้องไป ไปเลย นี่ลานไทยนะคะ ลานใกล้ทุกอย่าง ข่าวตรงข่าวสั้นสอดแซดหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะนุ่นเมกาพี่ทำ YouTube นะน้องนะ ทำคลิปลง YouTube มาร้านไทย ลาน นี่ลานแต่ก็ค่ายถูกย่างนุกซากกระเบือยันเลือลบย่างพี่ อังลงอังโร น้องจ๋าจัดข้าวสารอร่อยอร่อยให้พี่สักกระสอบสิคะกระสอบละ40 กิโล นี่น้องก็มาตำเปจักตำเปเล่ก็มาเยี่ยมผี
สวัสดีค่ะ
ก็มาทาสีไอ้ผี ยุ่มย่ำเม็ด <laughs> ทาสี แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ จ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะสาวใต้ บอกเล่าชีวิตในฟินแลนด์นะคะ
เงินอ่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ